คลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะคะ ว่าจะได้ไป เหรียญมาเหอะ เหรียญออกนี่คือแบบ เออ เหรียญเถอะแลกแลกอลิดอะ เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสุ่มวงแหวนเวทนางฟ้านะคะ อ่า ก็จะมีหลายคลิป คลิปที่แล้วเราเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะ เราไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะคะ แต่ถ้าคลิปสุ่มเราก็จะตั้งชื่อคลิปว่าสุ่มเลย แล้วก็ไม่ได้หลอกลวงอะไรคนดูนะคะ ทุกคน อย่าว่าเรานะ คลิปนี้ก็ถ้าเสียงแปลกๆไปก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ก็คือ อันนี้มันเจ็บคอมากทุกคน แล้วเสียงก็จะแหบๆแปลกๆไป เออ ประมาณนี้นะคะ อ่า ช่องเราอ่ะมี TikTok แล้วนะ อ่ะ เสียงเริ่มไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ทุกคนก็คือว่าช่องเราอ่ะมี TikTok แล้วนะ ให้ไปสามารถไปกดติดตาม TikTok ได้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปใน TikTok เรื่อยๆ วันนี้อยู่กับวงแหวนเวทนางฟ้านะคะ นี่เห็นไหม สามารถเก็บสะสมเหรียญสกินนางฟ้า เพื่อนำไปแลกรางวัลได้ในร้านค้าพิเศษการันตีเหรียญสกินนางฟ้าทุกการสุ่ม สิบ ครั้ง สิบ ครั้งเลยทุกคน คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ก็คือว่า อ่ะ ใกล้จะสิ้นปีละ เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าช่องเราจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆคืนความสุขให้คนดูไหมก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะคะ อ่ะ กดเข้ามา แต่เหมือนว่าเราจะสุ่มได้สกินลอเรียวนะ แบบยังไงอะ คือ อ่า อ่า แบบที่มันมีกล่องอะไรสักอย่างนึงแหละ แล้วก็ลืมนะคะ มันเยอะเกินเนี่ย อ่ะ ก็คือว่ามาดูสกิน จะมีลอเรียวกับอลิสหลักๆเลย แล้วก็จะมีสกินเหรียญ เหรียญสกินนางฟ้าจะมีหนึ่ง ห้าสิบ ห้า สาม สอง อ่ะ อลิสก็โอ้ น่ารักอยู่นะเนี่ย ตะมุตะมิเลย เพิ่งรู้ว่าเรามีสกินลอเรียวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แม่ แม่ก็คือแม่นะคะ หรือว่าอีลูเมียเป็นแม่ ลอเรียวก็แม่ค่ะ <laughs> อ่ะ ดูเปอร์เซ็นต์การออกนะคะ นี่ อ่ะ อันนี้เป็นการันตีหนึ่งเหรียญทุกๆการเล่นสิบครั้ง สกินถาวร หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เหรียญสกินนางฟ้า สาม สามจุดสามแปด อีโมจิหรือเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรูนก็ เก้าสิบห้าจุดสี่หก ก็คือว่าทำไมเหรียญเปอร์เซ็นต์เหรียญมันออกน้อยจังเนี่ย แต่มันการันตีทุกๆสิบครั้งไง เรามาดูนะคะว่าจะใช้กี่เหรียญ ต้องขั้นต่ำนะ กี่เหรียญในการแลก อ๋อ ขั้นต่ำมีอยู่ห้าเหรียญ ขั้นต่ำห้าเหรียญนะแลกอาลีดาโอ้ยน่ารักเด้อนี่ มามามาทุกคน ทำการซื้อสุ่มนี้มาเอา ไอเทม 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 นี่ซื้อตัวนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันลด <laughs> อ่า มันลดราคาใช่ปะเปิดไป เปิด เวทนางฟ้าแล้วที่เหลือก็ไม่ลดแล้วอ่ะ อันนี้ก็ลด นี่ อ่า วงแหวนเวท เปิดไปเลย สุ่มไปเลยทีเดียว ห้า ครั้ง คลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะคะ ว่าจะได้ไป เหรียญมาเหอะ เหรียญออกนี่คือแบบ เออ เหรียญเถอะ แลก แลกอลิดะ เฮ้ย ได้ <laughs> รูนเต็มเต็ม วลีวันนี้ขอเสนอคำว่ารูนเต็มเต็ม อ่ะ แล้วเราสุ่มอีกห้าครั้งใช่ปะ ก็ยี่สิบห้าคูปอง เออ ก็ราคาก็แรงไหม ไม่แรงมั้ง ก็มันทีละสิบใช่ปะ อ่ะ เปิด อ่ะ มาแล้วหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ สุ่มไปอีกห้า เออ เออ กันเออ มา เออ สวยนะ ห้า อีกห้าไปรัวๆ เออ ได้มาสองเหรียญแล้วนะคะ ก็คือ เหมือนจะไม่สบาย ร้อยคู่ เติมไป เติมไปร้อยหนึ่งอะ ก็คือจะได้กี่สกิน ลุ้นรับมาทีละหนึ่งนะคะ นี่ ออกคือ ออกมันออกยากเลยนักนะ รูนนะ รูน ดูเปอร์เซ็นต์นะ มัน มันจะยากอะไร มันยากอะไร มันยากหรอ มันยากหรอ ให้กันไม่ได้เนี่ย สกินออกง่ายๆเนี่ย เออ เออ รูนอีกละ จะอะไรนักหนาเนี่ย ให้กันไม่ได้หรอ ให้กันไม่ได้หรอ ให้กันได้ไหม รูน เอ้ย เหรียญสกินนะ ให้กันได้ไหม ให้กันได้ไหม พูด โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำการเติมคูปองเพิ่ม เพราะว่าเสียดายมาก เพราะว่าถ้าแบบไม่ซื้อก็เสียดายนะคะ อ่ะ มาต่อกันนะคะทุกคน ก็คือว่าช่องเราไม่เคยเอาคูปองมาพอ <laughs> มาเอาอะไร อ่ะ กดสุ่มอีกห้า ไม่ออกไม่รู้ว่าไงละ เหรียญมาสักแบบทีละสองอะไรอย่างงี้เฮ้อ เออ มันยากหรอ อ้ามาอีกแล้วหนึ่ง มา สุ่มไปเลยห้าครั้ง What Watch Watch เดี๋ยวเดี๋ยว มาสุ่มทีละหนึ่งมา โอ้ยมันออกยากจัง เหนียวเกิน จี เอ็ม หิวหมู มันจะมันยากก่อให้กันไม่ได้เนี่ย มา รัวรัว โหอะไรเนี่ยให้กันได้ไหมให้กันได้ไหม โอ้ให้กันได้ไหมเนี่ยแค่นี้ก็ให้กันไม่ได้อะฮะ เอาคูปองไม่พอนะคะไม่พออีกแล้วอะเดี๋ยวได้ skin อลิสเราจะพอละมา มาต่อกันนะคะเสียงเริ่มสั่นคือว่า ตังก็คือจะเก็บไว้กินชาบูปีใหม่ไง ไม่เป็นไร อ่ะ ไม่เป็นไรเว้ยมา ย่าสี่เหรียญแล้วเย่เย่สี่เหรียญแล้วทุกคน กี่เหรียญว้ายออกเถอะ มันออกยากอ๋อมัน ให้กันไม่ได้อ๋อให้กันไม่ได้อ๋อ เยีย โอเคก็คือว่านะคะ คือมันออกยากมากถ้าการันตีสิบครั้งก็คือเตรียมไปเลยนะคะครั้งละห้าสิบคูปอง เตรียมไปเลยออกยากมากเหนียวจริงก็อยู่ที่ ดวงคนด้วย เฮ้ยโอ้ยเอา skin อลิสอันไหนดีเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะจะมี Fairy Tail กับ Rose Party นะคะเอ้ยไม่ค่อยได้เล่นอลิสเลยเงี้ย ค่อยได้เล่นอลิสเลย ขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้เราใครอยากให้เราส่งของขวัญไปให้ก็คอมเมนต์ชื่อหรือว่า ยู ไอ ดี ไว้เดี๋ยวจะทิ้งเอ้ยเดี๋ยวจะ add ไปนะคะแล้วก็ส่งของขวัญให้นะมาฮีโร่สปาร์สปาร์สปาร์นอน นอนอลิสโอ้โหเสียงเริ่มไปละ อันนี้จะเป็น skin Fairy Tail มาเห็นปะ เอ้เอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยตะมุตะมีมาก อุ้ย อุ้ยน่ารักงะ หรือว่าเราต้องไปฝึกเล่นอลิสละ อันนี้ก็น่ารักอ่ะ เออน่ารักน่ารักน่ารัก แต่เราจะแลก แลกแลกแลกอ่ะเข้ามาตรงร้านค้า จริงๆแล้วเราจะแลกแลก แลก แลกแลกแลก แลกนี่นะคะ Fairy Tail อ่ะ เอา เอาเกมเป็นไรกดแลกแล้วนะ เอาทำไมแลกไม่ได้บั๊กหรอ เอา เกมเป็นไร เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไรหรอ อ่ะ น่าจะบั๊กนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต้องไปอ่านคอมเมนต์เพจ มีคนมาโวยวายไหม เราไง เดี๋ยวเราไปต้องไปโวยวายละ แล้ววงแหวนเวทวายร้ายก็คือสุ่มห้าครั้ง อันนี้ก็ โอ้คูปองไม่พอ เดี๋ยวเราจะสุ่มเอาสกินมีน่านะคะ มา ก็มาดิ วู้วู้ เออ เราบ่ยอมเด้อมา ลอตเตอรี่วงแหวนเวทมา ฉันมันแค่วายร้าย ทีเดียวห้า เอามาเหรียญเดียวก็พอ เยียโอเค วันนี้รวยชิ้นส่วนรูนนะ เรามาดูกันนะคะว่าวงแหวนเวทวายร้ายจะแลกได้ไหม มีหน้าแลก อ่านี้แลกได้ แต่วงแหวนเวทนางฟ้าแลกไม่ได้ เธอเป็นอะไร อ้าว ได้ละ นี่สงสัยเกมเราบั๊กเมื่อกี้ เห็นไหม โอ้โห น่ารักสุดๆ ไม่คาดคิดเลยว่าคลิปวันนี้ยาวมาก <laughs> คลิปวันนี้ยาวมาก ครั้งมาตรงครั้งนะคะ รวมๆ คลิปนี้หมดไป สองร้อยห้าสิบ บาท คือว่า โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจอะ ทำไม โอ้เงินอุตส่าห์เก็บไว้กินชาบู มา ดูนะคะ จะได้ วู้ ได้มาหมื่นหนึ่งอะ แต่ก็หมดไปเยอะไง นี่มาดี มาดี มาดี โอ้โห เป็นหมื่นนะ ชิ้นส่วนรุนวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วย เสียงเราอาจจะแปลกๆไปเพราะว่าเราเจ็บคอนะคะ ไปละทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โยโยโย